ออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS6 ในระบบ Ku band
Planetary scale and stick them in such an incredibly small container,
ความถี่ Frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
disproportionate amounts of atmosphere and soil and water and ocean, and have these same principles basically function.
รายการต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กและเยาวชนควรได้รับคำ
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉาหันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไป นั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
สวัสดีครับ วันนี้เบรกแรกทันฮะ5 นาทีครับคุณผู้ชมฮะ5 นาที ไม่รู้รอดูกันอยู่หรือเปล่านะฮะหรือเปลี่ยนช่องเปลี่ยนไป เปลี่ยนมานะครับแต่ว่าช่วงแรกเราเจอกัน5 นาทีผมฝ่าด่าน น้ำมาได้ <laughs> ไม่รู้พรุ่งนี้ จะต้องขี่เรือมาหรือเปล่านะฮะเอามาดูภาพรวมของหน้าหนังสือพิมพ์นะครับวันนี้เราคงคุยกันเรื่องน้ำอีกนั่นแหละครับ ก็บ่นกันไปทุกวันทุกวันครับ ขำๆกันไปฮะอย่าไปเครียด อย่าไปเครียดมันนะครับ หรือ3 วาคุก3 เดือนฮะ คุณสุขุมพันธ์หึ่ม งัดม37วัน50เขตมิตร5แยกลาดพร้าวก็ระทึกนะครับ และเห็นบอกว่าจากการใช้กระสอบทรายของยักษ์นะฮะกระสอบยักษ์เนี่ย7 วันบางเขนกำลังสิทธิ์หลักสี่แห้งฮะ ไม่รู้แห้งจริงหรือไม่ ต้องติดตามกันละครับในภาพนี้ก็ ครอบครัวผู้อพยพหนีน้ำย่านทุ่งสองห้องฮะ ข้างบนก้อยผักตบชวาเนี่ยมาอีกแล้วผักตบชวาเยอะเหลือเกิน ข้างล่างนี่เขาบอกสายเอเชียเคลียร์แล้วนะครับ ใครขึ้นเหนือไปได้แล้วฮะ สายเอเชียเคลียร์แล้ว ตรงกลางนี่ก็เนี่ยแหละฮะ <coughs> ซ้ายมือนะครับภาพนะฮะก็คือให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาคุมเข้ม ชาวบ้านที่ชุมนุมประท้วงที่บริเวณประตูระบายน้ำคลองสามวา เห็นไหมครับไอ้ภาพกลางนี่ก็เป็นเรื่องของบิ๊กแบ็กถุงกระสอบทรายขนาดใหญ่ อุดรูรั่ว ส่วนทางด้านล่างนั้นก็ทางนู่นแล้วฮะทาง ตะวันตก เรียบหมดแล้วครับ พุทธมณฑลนครชัยศรี เพชรเกษม เดลินิวว่าอย่างไรบ้างกทม.กร้าวฮะ แต่เมื่อเช้าเห็นบอกว่าคุยกันแล้วเคลียร์กันแล้วเขาซ่อมประตูน้ำครับเพราะว่าน้ำมันทะลักจากคลองสามวาเนี่ยมันก็เลยวิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวน้ำกำลังจะไปดูหนังที่เมเจอร์รัชโยธินแล้วนะครับ และเห็นว่าจะเข้ารัชดาภิเษก แต่ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยจะเข้าไปเที่ยวสถานบันเทิงในรัชดาภิเษกหรือเปล่านะฮะในว่าอาจจะมาเจออยากจะมาเจอน้ำด้วยกัน เพราะที่ถนนรัชดาภิเษกเนี่ยเป็นถนนที่น้ำเยอะที่สุดฮะ เพราะมีสถานอาบอบนวดเยอะเหลือเกิน แล้วเขาเป็นสถานบริการนะครับพวกนี้ฮะ ดูข้างล่างมั้ง คนก็งงอ้าวเหรอเพื่อนผมเป็นผู้หญิงถามอ้าวมันคืออะไรอะที่นั่นน่ะคุณจิมมี่มันก็เป็นสถานบริการไงอ้าวแล้วเขาทำอะไรบ้างเขาก็บริการเฉยๆอ้าวแล้วเขาค้าประเวณีเปล่าเขาเป็นสถานบริการงงนะ ประเทศนี้ ลอตเตอรี่เจ๊งนะครับงวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้กองสลากบอกว่าลด10 ล้านฉบับแต่เลขเด็ดก็ออกนะฮะ54 84ไม่ออก54ครับ ส่วนไอ้ข้างบนนั่นนี่เป็นตีนแมวนะฮะ ขึ้นไปลักทรัพย์ น้ำท่วม เสร็จแล้วเจอเจ้าของห้องมาก็เลยกระโดดระเบียงหนีตกลงมาตาย ส่วนข้างล่างขวามือเป็นรอยพญานาคฮะปรากฏที่บ้านดาบตรีพยุงศักดิ์สุจริตที่พระนครศรีอยุธยาฮะ พญานาคมาพร้อมกับน้ำท่วม มายังไงล่ะเนี่ย ไม่รู้พญานาคต่อแม่น้ำยังไงปกติเราเวลาเราขึ้นรถเมล์เราขึ้นรถไฟเราขึ้นเรือบินเราจะต่อรถใช่ไหมฮะเช่นขึ้นสาย34ไปต่อ20ไปต่ออะไรงี้ขึ้นรถไฟเที่ยวนี้ไปต่อนี้อันนี้พญานาคอยู่แม่น้ำโขงนะฮะอาจจะว่ายจากแม่น้ำโขงมาทางแม่น้ำชี แล้วไปรอน้ำที่เชื่อมกับป่าสักเอ๊ะแล้วเลี้ยวไปอยุธยายังไงนี่ผมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง ระบายเรื่องน้ำนะฮะท่านอึดอัดอะไรยังไงตามสะดวกแล้วข้อ2คือหลังน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้ฮะคุณผู้ชมคิดว่า ประเทศไทยจะเป็นอย่างไรครับ ท่านคิดว่าเราได้รับบทเรียนอะไรบ้าง สักครู่หนึ่งมาคุยกันครับ
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉา หันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
และทีมงาน 1900111027 และ 1900111039 ฟังข้อมูลสดๆและสภาพแวดล้อมยกต่อยกนะ